สวัสดีค่ะ ซานต้าพาเที่ยวนะคะ วันนี้ซานต้านะคะจะพาไปทริปที่เขาใหญ่นะคะ สามวันสองคืนนะคะ ก็เห็นซานต้านั่งเบียดเบียดนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าอุปกรณ์ด้านหลังรถนี่เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าพิเศษมาก เป็นครั้งแรกที่เราจะไปตั้งแคมป์กันนะคะ ก็คือไปกางเต็นท์กันเอง แล้วก็พาซานต้ามาด้วยนะคะ ที่แรกที่เราจะไปกางกันนะคะ วันนี้คือเราจะไป Assana Khaoyai กันก่อนนะคะ ที่นี่ก็ อ่าอยู่ใกล้ๆริมธารน้ำลำตะคองนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบเป็น campground ที่ค่อนข้างร่มรื่นนะคะ แล้วก็สามารถอนุญาตให้นำน้องหมาเข้าได้นะคะ เราก็แจ้งเขาตั้งแต่แรกนะคะ ว่าเราจะมาพักวันนี้วันนี้มีน้องหมา แบบนี้แบบนี้มาเราส่งรูปไปให้เขาดูนะคะ ที่ที่สองนะคะก็เป็น Wild Calling Farm Park นะคะ สามารถอนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราจองผ่านแคมป้าเว็บในแคมป้าไทยแลนด์นะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูว่าทริปนี้จะเอ่อเหนื่อยแค่ไหนเพราะว่าปกติไปเที่ยวกับหมาก็เหนื่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นทริปหาทำก็คือเหนื่อยกว่าเดิม คือมีการแบบว่าต้องขนอุปกรณ์ทั้งหลายแหละไปกางเต็นท์ไปทำกับข้าว แล้วก็ต้องดูหมาไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีความแบบ วุ่นวายแค่ไหนก็ต้องรอดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนนะคะ แถวแถวปากช่อง แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปกางเต็นท์กันค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เรามาถึง Assana แล้วนะคะ ก็เมื่อตะกี้นะคะ เราก็ไปลงทะเบียนมานะ ก็คือเราอะกางในโซนของริมลำตะคองนะคะ ก็ค่าค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อคนนะคะ ของน้องหมาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแล้วก็เริ่มมีที่ร่มไม้แล้วนะคะ เป็นเป็นลานที่ค่อนข้างแบบมีที่ร่มมีต้นไม้ใหญ่แบบเยอะ เอารถไปขนของลงก่อนนะคะ แล้วก็เอารถไปจอดในลานจอดรถอีกทีนึงนะคะ ก็เดี๋ยว ไปเลือกอ่าสถานที่ที่จะกางกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะได้กางกันตรงไหนค่ะ ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่สำหรับทางเข้าแล้วก็ขนของลงนะคะ ทางขวามือนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ ริมลำตะคองนะคะ ค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกว่าอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อท่าน นะคะ แล้วก็ งดใช้เสียงหลังสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงนะคะ อันนี้เราก็สามารถเดินมาเลือก อ่าลานกลางได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะกาง ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
มันเป็นแบบเหมือนเนินลงไปเนาะ
ใช่ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่ลงไปสามารถเล่นน้ำได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธาร ที่น่าจะมาจากลำตะคองนะคะ ตอนนี้ก็มีคนมากางเต็นท์กัน อ่าพอสมควรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะจับจองตรงโซน ริม ของลำธารกันหมดนะคะ ที่ไหนเนี่ย Santa ถึงแล้วครับ พามาเขาใหญ่นะ
ซานต้ารอก่อนซานต้ารอก่อนนะ
เราได้ที่จุดที่จะกางเต็นท์แล้วนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอากาศที่นี่ก็ดีอยู่นะคะ เย็นๆไม่เลยเลยไม่ได้ซกมากนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาซานต้าไปเดินเล่นไหม เดินเล่นไหม โอโอเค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  เรามากันช่วงปลายเดือนธันวานะคะ สิ้นปี ก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ ปากช่องก็เขาบอกว่าคืนนี้จะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ไม่รู้จริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน แต่ตอนนี้อากาศก็เย็นๆสบายๆ ก็เดี๋ยวจะพาซานต้าไปเดินดูลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็ค่อยเริ่มทำกับข้าวอะไรกันนะคะ แล้วก็ค่อยให้ซานต้ากินข้าว อืม โอเค ไปกันเลยค่ะ อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ อ่ะไป ไปไหม ไปไหม เหมือนเขาก็จำลองจำลองนิดนึงนะ ไม่รู้เคยใช้จริงหรือเปล่า แต่ว่าก็น่ารักดีนะคะ เราอยู่ใกล้ตรงนี้เลย อันนี้คือบริเวณกางเต็นท์ริมลำตะคองค่ะ นี่เต็นท์ของเรา เต็นท์ซ้ายสุด เราก็เลือกเต็นท์ที่แบบห่างไกลผู้คนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีน้องหมาเนาะ อาหารซานต้าที่เอามาทั้งหมดสี่มื้อนะคะสำหรับสามวันสองคืน ก็คือตัดมื้อเช้าของวันแรกแล้วก็มื้อสุดท้ายของวันสุดท้ายออกเนาะ อืมก็ค่อยๆให้ซานต้ากินซานต้านั่งคอยก่อนนั่งนั่งลงอืมคอยคอยก่อนนะคอยซานต้าคอยคอยนะคอยคอยกินได้ ที่เห็นให้กินน้อยๆไม่ใช่อะไรนะคะคือต้องค่อยๆทยอยให้เขากินเพราะว่าซานต้าเป็นหมาที่ไม่ยอมเคี้ยวข้าวแล้วก็รีบกินมากคืออยู่ที่บ้านใช้ slow feed ตลอดแต่ว่าไม่ได้เอามาด้วยนะคะเพราะว่ามันใหญ่มากอ่ะหมดแล้วเห็นไหม <laughs> อ่ะล็อตที่สองเราก็ประมาณสักสามล็อตนะคะดีไหมชอบไหมชอบไหม
ก็เนี่ยเธอจะใส่ผักต้องเตรียมผัก ถูกป่ะ เดี๋ยวเธอจะพูดกับกล้องนะบอกตัวเองนะ ต้องงี้ดิวะ
ก็อันนี้ก็มื้อเย็นของเราแล้วนะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับการกางเต็นท์กันมานะคะ แล้วก็พาซานต้าไปเดินเล่นวิ่งเล่นนะคะ แล้วก็ให้กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงมื้ออาหารของเราแล้วนะคะ ก็วันแรกมื้อแรกของเรา ถือว่าเป็นมื้อแรกที่มา Camping อย่างเป็นทางการนะคะ เพราะปกติเราจะทำชาบูกันที่บ้านบ่อยมาก แต่ว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราเหมือนหิ้วของทุกอย่างมาจากบ้านแล้วก็มาอ่าทำกินกันที่นี่นะคะ
อืม
ก็บรรยากาศดีมาก ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ องศานะคะ ก็จริงๆก็ยังไม่หนาวนะ หมายถึงว่ายังแบบยังนั่งแบบไม่ต้องใส่กันหนาวอะไรแบบนี้
อืม เดี๋ยว
ไม่ต้องใส่เสื้อหนาวอะ ก็ยังสบายๆ แต่นี่ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยนะ
เดี๋ยวเขาบอกต่ำสุดถึงสิบเจ็ดนะนะ
อ่า ต่ำสุดถึงสิบเจ็ด
อืม
เลยใช่ไหม ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ เพราะว่านี่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ไม่รู้จะเน่าหรือว่าจะอาบ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึง แต่ว่าก็เมื่อกี้ก็ทากันยุงอะไรไปแล้วนะ ที่นี่ก็ไม่ได้ยุงตอนนี้อาจจะมันยังไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ต้องรอดูดึกๆด้วย
อืม
ก็เดี๋ยว
แมลงก็มีนะแมลงก็เห็นอยู่บ้าง
มีแมลงบ้าง แต่ว่าก็มีมาเล่นไฟอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะ
อืมธรรมชาติอะนะ
แล้วก็ตอนนี้ซานต้าหายไปไหน อย่าตกใจซานต้ากำลังนอนอยู่ข้างหลังนะคะ ซานต้านอนบนที่นอนที่เราเอามาให้ ตอนแรกอะคิดว่าซานต้าไม่นอนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าอยู่ดีๆนางเหนื่อยหรืออะไรก็ไม่รู้นางก็นอนบนนั้นแบบสบายมากนะคะ
อืม
ก็
อืม
ให้นางนอนไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไม่นั้นนางจะมาวุ่นวายกับชาบูของเรานะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
ครับ เย็นไหม เย็นไหม เย็นไหมครับ เย็นไหมครับ หืม หืม เก่งมาก <laughs> ไม่หนาวแล้วใช่ไหม กอดกันไม่หนาวแล้วใช่ไหมครับ หนาวแล้วใช่ไหมครับ หืมหืม อืม นอนด้วยกันนะวันนี้ รู้ป่ะ นอนด้วยกันนะครับ
ตกอะ ว้าว น้ำตกสวยมาก
เออนั่งกับพ่อนั่งกับพ่อเก่งมาก
ค่ะ ก็นี่เช้าวันที่สองแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ Assana ปากช่องเขาใหญ่นะคะ โดยรวมของที่นี่ก็วันที่มาเนี่ยพอดีเป็นวันธรรมดานะคะ ปลายปีแต่ว่ายังเป็นวันธรรมดาอยู่ คนก็เลยยังไม่ได้หนาแน่นมากนะคะ แล้วก็
นั่งกับพ่อนั่ง
เต็นท์แต่ละเต็นท์ก็มีระยะห่าง
เก่งมาก
เยอะพอสมควรเราก็มาเลือกเต็นท์ที่เอ่ออยู่ริมๆนะคะ เพราะว่าเรามีน้องหมาใช่ไหม แล้วก็อากาศที่นี่ก็ อ่าประมาณต่ำสุดประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศานะคะ ก็ถือว่า ชิลๆสบายๆนะคะ ใส่เสื้อหนาวก็เย็น ใส่ถุงนอนอะไรก็คือนอนสบาย สำหรับส่วนห้องห้องน้ำนะคะ ที่นี่ก็มีเยอะนะคะ ประมาณ หกเจ็ด ห้อง แล้วก็สะอาด เครื่องทำน้ำอุ่นก็ทำงานได้ดีนะคะ ก็โดยรวมที่นี่ก็ดีนะคะ แบบลมเย็นประทับใจ บรรยากาศก็ชิลๆดีค่ะเนี่ยตอนอย่างตอนนี้เห็นแดดแดดแรงใช่ไหม แต่ว่า ถ้าอยู่ในร่มแบบเนี้ย อยู่ใต้ใต้ tarp ใต้ flysheet ก็คือ เย็นอะเนาะ ถ้าไม่ถ้าไม่โดนแดดก็คือเย็น
อืม เย็นเลย
อืม
อากาศดี
อากาศดี แต่ว่าถ้าโดนแดดก็มีความร้อนๆนิดนึงนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการโยกย้ายกันแล้วนะคะ